สวัสดีครับ อยู่กับผมต้นรักซ่านะครับ วันนี้ก็จะมาพูดในส่วนของเกม Pokemon Go กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครั้งนี้ก็จะเป็นการพูดถึงวิธีแก้ปัญหาอีกครั้งนะครับ กับสำหรับวิธีที่หลายๆคนถามกันเข้ามานะครับว่า จี พี เอส เนี่ยนะครับเวลาเข้าไปแล้วมันมีปัญหานะครับ คือก่อนหน้านี้ผมก็เคยได้แนะนำไปแล้วล่ะนะครับ เป็นวิธีที่แก้ปัญหา จี พี เอส อีกอันหนึ่งนะครับ แต่ว่าอันนั้นจะเป็นแค่วิธีเดียวนะครับ วันนี้จะมาเอ่อมาบอกแล้วก็มาสอนสักประมาณ สองสาม วิธีดูนะครับว่าเอ่อถ้าเกิดทำไปแล้วเนี่ยมันจะทำมันจะเล่นได้หรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ลองเอาไปทำตามดูกันละกันนะครับ ผมก็ไปหามาดูนะครับว่า เอ่อ บางทีมันอาจจะแบบหลายๆคนอาจจะเจอปัญหาคนละแบบกันนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูวิธีของผมดูนะฮะ อันดับแรกเลยนะครับ basic basic ง่ายๆเลยนะฮะก็ กดเลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมาแล้วก็กดเช็คดูนะครับว่าโทรศัพท์ของคุณเนี่ยนะครับ ได้เปิดตำแหน่งไว้หรือเปล่านะครับเนี่ยฮะตำแหน่ง จี พี เอส นะครับ กดปิด อันนี้คือกดปิดนะ ตอนแรกผมกดเปิดอยู่นะครับ ถ้าของใครที่กดปิดอยู่ก็มากดเปิดตำแหน่งซะนะครับ นี่กดเปิดไปนะครับ แล้ว จี พี เอส มันก็จะค้นหาตำแหน่ง ให้เรานะครับ แล้วก็เราก็จะสามารถเข้าไปเล่น Pokemon Go ได้นะครับ อันนี้คือเป็นวิธี basic basic ที่สุดนะครับ วิธีแรกนะฮะ ต่อไปนะครับเป็นวิธีที่สองนะครับ วิธีที่สองวิธีนี้นะครับ ก็มาที่นี่เลยนะครับ มาที่การตั้งค่านะครับ แล้วก็ มาที่ จี พี เอส นะครับ มาที่ตำแหน่งของเรานะครับ ตรงนี้นะครับ กดเข้ามา พอกดเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับ ก็ให้กดเข้าตรงที่เขียนคำว่าโหมด เหมือนของผมเนี่ยนะครับ ก็หลายๆคนโทรศัพท์ก็อาจจะไม่เหมือนกันนะครับ ยี่ห้อคนละยี่ห้อคนละรุ่นนะครับ ก็ลองเอาไปหาดูนะครับ ว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ อืม อันนี้นะครับ พอกดเข้ามาเสร็จปุ๊บนะครับ ก็ตอนแรกนะครับ มันจะเป็นแบบว่ามันจะกดให้ตรงนี้นะฮะ จี พี เอส เท่านั้นนะครับ ก็คือใช้ จี พี เอส เพื่อประเมินตำแหน่งของเราแค่นั้นเองนะครับ อันนี้นะครับในส่วนตรงนี้นะครับ ให้มากดตรงนี้นะฮะ กดตรงที่ความถูกต้องสูงนะครับ ก็คือความแม่นยำสูงนั่นแหละนะครับ ก็คือในการใช้ จี พี เอส หรือว่า Wi-Fi นะครับ หรือเครือข่ายมือถือนะครับ เพื่อที่จะประเมินตำแหน่งของเรานะครับ ให้มันตำแหน่งให้มันประเมินได้ดีขึ้น ประเมินได้สูงขึ้นนะครับ อ่านะฮะ ก็อันนี้ก็เป็นวิธีอีกวิธีหนึ่งนะครับ ที่จะทำให้เราสามารถที่จะ เล่นเกม Pokemon Go ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับ ลองไปทำดูนะฮะ วิธีต่อไปนะครับ วิธีต่อไปจะเป็นในส่วนของ ที่ผมเคยสอนไปแล้วนะครับ แต่ว่าบางคนอาจจะยังไม่ได้เห็นคลิปคลิปนั้นนะครับ ผมก็จะมาบอกในส่วนนี้นะครับ ก็จะเป็นการ กดเข้าไปที่ พวกนักพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับ อย่างที่ ผมได้เคยสอนไปคลิปที่แล้วนะฮะ มาดูคลิปนี้นะครับ ก็ ถ้าของใครที่ยังไม่เคยเปิดก็มันจะไม่มีให้เลือกนะครับ ก็ไม่ต้องไปกดเลือกมันนะฮะ แต่สำหรับใครที่เคยเปิดแล้วก็คือนั่นก็คือแสดงว่าเคยใช้นะฮะ ก็มากดที่นี่นะครับ ทางเลือกผู้พัฒนานะครับ แล้วก็กดเข้าไป กดเข้าไปเสร็จปุ๊บ แล้วก็จะสังเกตเห็นว่านะครับ ตรงนี้นะครับ มันจะกดติ๊กถูกอยู่นะครับสำหรับคนที่เล่นไม่ได้นะฮะ ถ้ามันกดติ๊กถูกอยู่ก็ให้กดติ๊กออกไปเลยนะครับสำหรับอนุญาตตำแหน่งสำรองตรงนี้นะฮะ กดติ๊กออกเสร็จปุ๊บ รับรองว่าเข้าไปเล่น Pokemon Go ได้แน่นอนนะครับ อ่า นะฮะ อันนี้ก็ เป็น วิธีนะครับ สองสามวิธีนะครับ ที่ผมได้มาแนะนำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ยังไงก็ ให้เอาไปลองทำตามดูนะครับ ว่าได้ไม่ได้ยังไงก็มาเม้นให้ฟัง เอ้ย มาเม้นให้ดูกันแล้วกันนะครับ อืม นะฮะ ก็เอาแค่นี้ก่อนกันแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นการแก้ปัญหา จี พี เอส คร่าวๆนะฮะ โอเคนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวมีคลิปต่อไปเดี๋ยวมาบอกกันนะฮะว่าจะเป็นเอ่อคลิปเกี่ยวกับการสอนหรือว่าการรีวิวการเล่นอะไรยังไงนะครับ โอเค คลิปนี้แค่นี้ครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีทุกคนครับ